อ้าวนะคะมาดูนะคะว่าตะกี้เรา หาอหิริกาโนตปะอุทธัจจะนะ ได้แล้วนะคะอหิริกาโนตปะอุทธัจจะทั้งสามดวงนี้เป็นเจตสิกนะ เจตสิกสามดวงนี้ไปประกอบกับจิตได้ทั่วไปในสิบสองดวงคือในอกุศลจิตสิบสอง ในอกุศลจิตสิบสองดวงนั้นนะถ้าเราไปนับในโลภะมูลจิตแปดเราไปหาเหตุในโลภะมูลจิตแปดกัน เพราะว่าตอนนี้เรากำลังจะหาเลขสองนี่ใช่ไหม ทีนี้เราก็ไปหาในโลภะมูลจิตแปดว่ามีเหตุอยู่กี่เหตุก็มีสองเหตุนะได้แล้วนะได้โลภะเหตุกับโมหะเหตุ ใช่ไหมคะแต่ถ้าเราลงมาอีกหาแล้วหาแล้วหาอีกมาหาในโทสะมูลจิตสองดวง ใช่ไหมโทสะมูลจิตสองดวงมีเหตุสองคือโทสะเหตุกับโมหะเหตุนะหาแล้วไปหาอีก
โมหะเหตุ
ไปหาในโมหะมูลจิตสองดวง โมหะมูลจิตสองดวงนี่มีเจตสิกประกอบได้ เอ่อขอโทษค่ะมีเหตุ แค่เหตุเดียวคือ
เหตุคือโมหะ
โมหะเหตุนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้เรากำลังหาเลขสอง ถ้าเขาไปประกอบในโลภะแปด ในโลภะแปดนะ เขาได้สองเหตุคือโลกับโมตรงนี้นะ ถ้าไปประกอบในโทสะมูลจิตสอง ได้สองเหมือนกันคือโทกับโม นะปกติแล้วเขาไปได้สิบสองดวงเลยใช่ไหมแต่ตอนนี้เรากำลังจะหาว่า เขามีเหตุสองได้ตรงไหนบ้าง ถูกไหมคะอืมเจอแล้วนะ เจอละได้ละ ต่อไปนะคะมาหาตัว
ทิฏฐิ
ทิฏฐิกับมานะ ทิฏฐิเจตสิกกับมานะเจตสิกทิฏฐิเจตสิกก่อน ทิฏฐิเจตสิกประกอบได้ในทิฏฐิคตะสัมปยุตตจิตสี่ โลภะมูลจิตสี่ดวงแรกนี่นะโลภะมูลจิตสี่ดวงแรกมานะเจตสิกหนึ่งดวงไปประกอบกับโลภะมูลจิตสี่ดวงหลัง
วิปยุต
วิปยุตนะฮะเพราะฉะนั้น โลภะมีแปดใช่ไหมคะแบ่งครึ่ง ครึ่งหน้าสี่ดวงหน้าเนี่ยทิฏฐิเจตสิกเข้าประกอบสี่ดวงหลังเป็นมานะเข้าประกอบได้ทุกดวงเลยนะคะให้เข้าใจอย่างนี้นะในโลภะทั้งสี่ดวงข้างหลังเนี่ยมีมานะทุกดวงเลย
ทิฏฐิ
อ่าทีนี้ แม้นจะสี่หน้าสี่หลัง ยังไงเธอก็ไม่พ้นอยู่สองเหตุ
สองเหตุ
ใช่ไหม มีสองเหตุคือโลภะเหตุกับโมหะเหตุนี่ไหมสองเหมือนกันนะจ๊ะ
โมหะเหตุ
คือโล
โลโม
โลกับโม เนาะ ได้สองนะคะ อย่างนี้เข้าใจนะคะ อืมมาอย่างนี้เข้าใจ ไม่ต้องไปเขียนแยกละถ้าจะแยกให้ บอกว่ามันสองได้ยังไงเนี่ย ก็เขียนไปอีกก็ได้ไม่เห็นมีปัญหานะสี่สามนะ ก็สี่วิบอันนี้เป็นทิฏฐินะจ๊ะโลภะแปดนะจ๊ะ <laughs> ไม่ใช่ญาณะนะโลภะแปดนะ ฮะ
โลภะแปด
นะคะ <laughs> เหมือนกันแต่ไม่เหมือนกันนะจ๊ะ
เหมือนกันแต่ไม่เหมือนกัน
<laughs> เออเหมือนกันแต่ไม่เหมือนกันนะอันนี้ฉันก็ได้โลเหมือนกันเนี่ยได้โลโม
โลกับโม
ฉันก็ไม่น้อยหน้านะ
โล กับโม
ฉันไม่น้อยหน้าเธอเลย
สัมปยุตสัมวิปยุต
<laughs> ทิฏฐิไปประกอบกับสี่ดวงแรก
สัมปยุต
ในโลภะสี่ดวงแรกมานะไปประกอบในสี่ดวงหลัง
ดวงหลัง
โลภะสี่ดวงหลัง ยังไงเธอก็ไม่พ้น <laughs> โลกับโม ในขณะที่ฉันเย่อหยิ่งถือตัวอย่างนี้นะมีการเปรียบเทียบฉันดีกว่าเธอเธอดีกว่าฉันเราเสมอกันนะจ๊ะ <laughs> เราเสมอกันนะปรากฏว่า ในขณะนั้นเนี่ยแหมนะตัวตัณหาก็มาด้วยนะคะโลภะค่ะ ยินดีติดใจค่ะ ยินดีติดใจในความเย่อหยิ่งของตัวเองนะ <laughs> แล้วโมหะนี่ความไม่รู้ตามความเป็นจริง เธอก็หยิ่งไปสิคะฉันจะหนุนนี่นะเออหนุนอยู่ตลอดเลยนะ เธอก็เปรียบเทียบไปสิฉันมีหน้าที่หนุนเธอ เพราะฉันชอบอยู่แล้วการที่ฉันเย่อหยิ่งอย่างนี้นะเออเปรียบเทียบนะคะบางทีนะ การเปรียบเทียบนี่เออมันจะมีการเกิดโทสะสลับไปก็มีนะ โทสะสลับระหว่างโลภะนะคะ เพราะว่าว่าโดยตรงแล้วมามานะเนี่ยไปประกอบในโลภะใช่ไหมคะแต่โทสะมาตอนไหน น้อยใจที่ว่าฉันด้อยกว่าเธอ
อืม
แต่ช่วงเปรียบเทียบเป็นมานะแต่พอบอกว่าด้อยกว่ากลายเป็นโทสะ ก็คือน้อยใจ น้อยเนื้อต่ำใจ เข้าใจนะคะมันแทรกกันเล็กๆเนาะ มันแทรกกันเล็กๆนะอย่าไปเหมาเป็นมานะหมดไม่ได้นะ มานะคือช่วงเปรียบเทียบ ช่วงน้อยเนื้อต่ำใจคือโทสะเกิดนะคะ
โทสะเกิดตามแล้ว
เออมันต้องมีอีกสภาพหนึ่งที่เกิดขึ้นมานะแหมเนี่ยฉัน เรียนแย่จังเลยเธอเก่งกว่าฉันนะ <laughs> อย่างนี้นะ เออแล้วเข้าแล้วนะระวังนะฮะระวังนะในขณะที่มานะเกิด
เดี๋ยว
ถ้ามานะเกิดนะฉันไปกับเธอนะคะ <laughs> อันนี้ไปก่อนรอบหนึ่งแต่ถ้าโทสะเกิดเมื่อไหร่นะคะโทสะกับโมหะใช่ไหมโทสะเหตุโมหะเหตุนะโทสะเหตุโมหะเหตุมาในขณะที่น้อยเนื้อต่ำใจ ระวังนะ มันเป็นของที่ไม่ดีทั้งนั้นนะคะ <laughs> นะอย่าไปปนกันนะคะต้องสภาพธรรมที่มันยิบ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 เลยนะถ้าเรามองไม่ทันเขา เราก็เหมาไปเป็นประโยคเดียวกันใช่ไหม
หมายหมายถึงอันเดียวกันแต่จริงๆมันไม่ใช่
เออเหมาเป็นประโยคเดียวกันเลยนะเออนะคะมานะนี่เป็นตัวเย่อหยิ่งถือตัวแบบการเปรียบเทียบ ฉันด้อยกว่าเธอไม่ว่าเรื่องฐานะไม่ว่าเรื่องเรื่องของการเรียนนะคะ การศึกษาที่สูงกว่ากันต่ำกว่ากันอย่างเงี้ยนะเออ ถ้ามาเปรียบเทียบอย่างนี้นี่เอ่อตอนนั้นนี่ถ้าไม่รู้สึกตัวกำลัง มีอาการเปรียบเทียบเกิดขึ้นนะฮะ <laughs> ถ้าไม่รู้สึกตัวตัวนี้เข้านะฮะ
อืม
ในขณะที่โมหะโมหะครอบค่ะ ยังไม่รู้สึกตัว เพราะว่าในขณะนั้นสติสัมปชัญญะไม่มีเลย ในการกำหนดรู้ในสภาพธรรม <laughs> นะคะสติสัมปชัญญะรู้ไม่ทันในการเปรียบเทียบสติสัมปชัญญะรู้ไม่ทันในตัวครอบงำอย่างนี้นะ เขาก็เลยเล่นงานไปเรื่อยๆไหลนะไหลไปตามอำนาจของในสิ่งที่ตัวเองกำลังมีกำลังเป็นอยู่นะ ใช่ไหมกำลังมีกำลังเป็นหมายความว่ารวยกว่าเขา เนี่ยจนกว่าเขามันเกิดการเปรียบเทียบขึ้นมาใช่ไหมคะด้อยกว่าเขาในเรื่องการศึกษา หรือว่าเด่นกว่าเขาในเรื่องการศึกษาอย่างเงี้ยนะคะเปรียบเทียบละ นะเราสองคนนี่มีฐานะเสมอกันนะเนี่ย <laughs> น่าเอามาดองกันนะ <laughs> ใช่ไหมน่าเอามาดองกันนะ <laughs> ฐานะเสมอกันไงใช่ไหมคนที่ฐานะเสมอกันก็ชอบเอามาดองกันนะฮะ เอามาหมักกัน <laughs> หมักเอาไว้
เอามาหมัก
เอามาหมักมาดองเอาไว้ไม่ให้ออกไปไหนมันเสมอกันนี่นะ ฉันมีสามสิบสี่สิบล้านเธอก็มีสามสิบสี่สิบล้านอย่างเงี้ยนะอันนี้แค่น้อยไปนะสามสิบสี่สิบล้านนี่นะน้อยไป ต้องมีเป็นพันพันหมื่นหมื่นล้านนะ <laughs> เปรียบเทียบกัน
แต่ล้านอะไรแต่ให้
ใช่ไหมเข้าใจใช่ไหมฮะ เพราะนั้นเราฐานะเสมอกัน การศึกษาเราจบปหนึ่งเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> เราจบปสองเหมือนกันเราจบปริญญาตรีเหมือนกันปริญญาโทเหมือนกันปริญญาเอกเหมือนกันนะเนี่ยเรามาเป็นเพื่อนกัน คนที่จบจบต่ำกว่าเราเราอย่าไปคบกับเขาเลยนะ <laughs> อย่าคบอย่าคบแล้วคนที่เราจบปริญญาโทเหมือนกันเนี่ยเราอย่าไปคบปริญญาเอกนะ <laughs> อย่างนี้นะเพราะปริญญาเอกเขาไม่คบกับเราค่ะ <laughs> เขาไม่คบกับเรานะเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นการเปรียบเทียบนะฮะนี่นะเขาเป็นการเปรียบเทียบเพราะฉะนั้นถ้าเปรียบเทียบปั๊บช่วงนั้นเป็นมานะนะ
เป็นมานะ
แต่ถ้าน้อยอกน้อยใจเมื่อไหร่ ในสิ่งที่ตัวเองมี
เป็นโท
ในสิ่งที่ตัวเองเป็นอยู่นะคะตอนนั้นโทสะครอบงำได้นะคะ
อืม
น้อยใจ นะว่าทำไมเราจนจังเลยทุบอกชกตัวเอง <laughs> อันนั้นโทสะเล่นงานไปแล้วนะคะ นะเข้าใจนะคะในส่วนของมานะ
แล้วถ้าเราเหนือกว่าล่ะ
นั่นแหละถ้าคุณคิดว่าคุณเหนือกว่าเมื่อไหร่แล้วก็
ก็มานะ
ก็เป็นมานะ
ระวังให้ดี
มีการเปรียบเทียบก็เป็นมา
เปรียบเทียบเกิดขึ้นถ้าเปรียบเทียบเมื่อไหร่ใช้คำว่าเปรียบเทียบนะคะ
ครับ
ถ้าเปรียบเทียบเมื่อไหร่ระหว่างเขากับเราอย่างเงี้ยนะเรากับเขาอย่างเงี้ยตอนนั้นอะถ้าเปรียบเมื่อไหร่ก็มาละ
มานะ
อ่ามานะมาละเป็นสภาพนามธรรมที่ไวมาก นะคะนามนี่เขาเกิดดับนิดเดียวเนาะนิดเดียวนิดเดียวเพราะฉะนั้นถ้าไม่สังเกตเขาจะมองเขาไม่เห็น ไม่มีทางเห็น แล้วก็จะเป็นตัวฉันอยู่นั่นแหละ <laughs> เป็นตัวฉันตัวฉันตัวฉันนะฉันเข้าครอบงำนะคะเนาะอันนี้ผ่านนะคะเล็กๆน้อยๆ <laughs> เอ่อเดี๋ยวไว้ฟังไว้ฟังการบรรยายเยอะๆในสถานะอื่นแล้วกันนะคะ <laughs> อันนี้เราทำความเข้าใจในสภาพธรรมเขาก่อน
เข้าใจสภาพครับ
นะคะ ต่อไปค่ะอิจฉาไม่ใช่อิจฉานะคะไม่ใช่อิจฉานะ
อิสา
อิจฉา
ไม่ไม่ใช่ออ่างสระอิจอจานชอชิงสระอาไม่ใช่นะอิจฉาตัวนั้นน่ะมันเข้าไปในความอยากตรงเป็นเกี่ยวกับโลภะนะ อันนี้อิจฉาคือความริษยา เห็นผู้อื่นดีกว่าตนไม่ได้ นะเห็นเขาได้ดีเนี่ยแหมหน้าตาเขียวปัดเลยนะนี่ไฟชอบออกตานะคนพวกนี้นะ ที่บอกไฟออกตาเพราะว่า <laughs> มีความริษยาเป็นเรือนเป็นเจ้าเรือน <laughs> อิสาความริษยาความคุณงามความดีของคนอื่น มัจฉริยะตรณีทีเหนียว ทีก็เคยบอกไว้แล้วว่ามันไม่ห่าง เหนียวคือมันเหนียวซึ่งดึงเท่าไหร่มันก็ไม่ขาด <laughs> นะ ทั้งทีทั้งเหนียวมัจฉริยะนะตรณี ให้ยากนะพวกนี้หยิบยื่นยากนะฮะ หยิบ แล้วก็ยื่นให้ยากมากเลยนะ นี่นะ <laughs> สภาพธรรมนี้แต่ถ้าคนที่ตรงกันข้ามกับตรงนี้นะ เขาหยิบแล้วเขายื่นให้ง่ายนะจิตเขาถูกฝึกค่ะ จิตถูกฝึกให้หยิบและยื่นง่าย แต่ตรงกันข้ามกับนี่นะ มีถ้าถ้ามีเพื่อนแบบนี้นะถ้าเราเป็นอีกอย่างนึงนะ <laughs> ถ้าเรามีเพื่อนแบบแบบนี้นะ เราจะรู้สึกอึดอัด แต่ถ้าสองคนที่เป็นเพื่อนกันมีแบบนี้เหมือนกันจะอยู่ด้วยกันได้ไง <laughs> ไม่ขัดกัน
<laughs> อยู่ อยู่กันได้เหรออาจารย์
สภาพธรรมอยู่ด้วยกันได้ ตรณีเหมือนกันต่างคนต่างตรณี นะตนีของกันและกันเอาไว้นะ <laughs> อยู่ด้วยกันได้ นะและตนีชาวบ้านอีกนะตนีผู้อื่นอีกนอกจากตนีซึ่งกันและกันแล้วเป็นเพื่อนกันนะนะ ตรงกันข้ามกับความที่มีแต่โอบอ้อมอารีหยิบและยื่นหยิบและยื่นนะ สภาพต่างกันนะพวกหยิบและยื่นนี่ ถ้าใจสูงจริงๆถ้าหยิบยื่นจนจนเคย แบบว่าให้จนเคยด้วยการสั่งสมอุปนิสัยนี้มานะเขาสามารถให้คนที่มีมัจฉริยะได้นะคะ เขาหยิบให้กับคนที่มีมัจฉริยะได้ด้วยนะ คนที่มีจิตใจสูง นึกถึงพระพุทธเจ้าใช่ไหม น้อมนำเอาพระพุทธเจ้ามาเป็นสรณะที่พึ่ง ท่านไม่มีแล้วนี่มัจฉริยะ ไม่ว่าบุคคลนั้นจะตระหนี่แค่ไหน ที่จะบรรลุธรรมได้ใช่ไหมฮะเพราะพระองค์ เอาขายพยานเห็นแล้วว่าโอ้บุคคลนี้นะแม้นคุณจะตระหนี่ทีเหนียวแค่ไหนนะ อ่าเดี๋ยวคุณก็สามารถบรรลุธรรมได้อย่างนี้นะ อ่าก็สามารถที่จะไปโปรดคนที่มีมัจฉริยะได้ ต้องเป็นคนที่มีจิตสูง ถ้าจิตยังพื้นๆอยู่นะ <laughs> บางทีไปดีสงสารคนนี้มันสงสารไม่ขึ้นนะกลายเป็นโทสะไป เพราะว่าเห็นเขาตระหนี่ทีเหนียวแล้วไม่คบอย่างเงี้ยนะ การไม่คบนี่คือไม่ชอบนะ ไม่ชอบคบคนนี้ละ
ก็เกิดโทสะ
โทสะเกิดมันก็เลยแบบเป็นลักษณะว่าไม่อยากเข้าใกล้ อย่างเงี้ยนะถ้าคนยังยังเริ่มฝึกนะคะฝึกในการหยิบยื่นหยิบยื่นนะ <laughs> แต่ถ้าหยิบยื่นจนเคยแล้วเนี่ยเหมือนพระพุทธเจ้านะคะมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยเป็นตัวอย่าง หยิบยื่นให้ได้ตลอดไม่ว่าคนนั้นจะมีมัจฉริยะแค่ไหนนะคะ กุกุจจะ ความรำคาญใจในสิ่งที่ทำไปแล้วกับสิ่งที่ยังไม่ได้ทำ สิ่งที่ทำไปแล้วก็คือว่าบาปอกุศลที่ทำไปแล้วก็มากังวลใจบุญที่ยังไม่ได้ทำ ก็กลุ้ม <laughs> บุญที่ยังไม่ได้ทำก็กลุ้มสิ่งที่ได้ทำไปแล้วกับสิ่งที่ไม่ได้ทำไปรำคาญใจในเรื่องนั้น